โอ้โหไม่ต้องเป็นเลย เว้นจังเลย
อ๋อคือ
เว้นจังเลย มันไปไม่ได้ ทำไมวะ
อันนี้ไม่ต้อง any day ตรงนี้
ขอตัดคลิปตอนที่สร้างอะไรเรียบร้อยนะครับโอเคครับบายเฮ้ยไม่ใช่บายขอตัดคลิปครับแป๊บหนึ่งครับตัดคลิปตัดคลิปตัดคลิป จากเมื่อกี้ที่ไปเปลี่ยนมานะครับก็มาแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีบนมือครับ เหลือแค่หิวตายครับ เหลือแค่หิวตายเท่านั้นกับโดนมอนฆ่าครับ
เก็บฟินมาเลย
ฟิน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 กับฟิน
ฟินอยู่หลังต้นไม้อะ
Fuck that
ฟินอีกอัน
โอเคมุมมองเนี่ย
เนี่ยข้างบนอะ
ฟินเนาะข้อแรกต้องเก็บฟินพื้นฐานสุดๆนะ
เราก็เก็บต้นไม้เก็บอาหาร มดสิ
เก็บให้หมดเลยนะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดนะ เป็นเอาชีวิต ไม่รอดนะเอาชีวิต ใน Terraria ครับงงงิงไม่ใช่ Terraria เฮ้ยพูดผิด Dontstarve ครับงงงิงงานก็ จบคลิปนะครับ หินนี้คือหินทอง หินนี้คือหินไม่ทองน่าจะนะ
หินทอง
น่าจะนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาไม้ข้างแรกเราต้องมีไม้กันครับ เอ้ยมีขวานก่อน ตัดสิวะ ฝักแด เอาต้นนี้ก่อนก็ได้วะ เก็บ ตัดต้นไม้ต้นนี้เสร็จ เก็บมาเลยครับเก็บมา แล้วก็ทำนี้ครับ กด ไม่ใช่ แล้วก็ขุดหินเนี่ยนี่คือ ใช่ไหมหินที่มีทอง แนะนำคือหินนี้ หินนี้คือหินไม่มีทอง ควรจะเก็บหินที่มีทองมากกว่านะครับ โอ้ใกล้รังแมงมุมเลยเราจะทำบ้านอยู่ตรงนี้ทำก่อไฟเป็น เอ้ยไม่อย่าไปอย่า จะทองสองก้อน อิงแมชชีนทำก่อนนะครับ ของจำเป็นในเกมนี้ อยู่นี่อยู่แถวๆตรงนี้ดีกว่า กดแมปกัน ตอนนี้อยู่ในระหว่างนี้ ออกมาตรงนี้ครับ
เจ๊เปิดแม่หน่อยดิ อ๋อปาไปเลย
เราอยู่แถวๆตรงนี้
บอกอะไร
แล้วอยู่ประมาณตรงนี้ก็ได้ ไม่มีทองเอ้ยนึกว่าไม่มี เราอยู่ตรงหินสามก้อนผนึกกำลังดีกว่า ตรงนี้แหละ ตัดไม้ ตัดน้ำ ทั้งวันเลยไม่มีวันมืด ก็ดีอย่างหนึ่ง ผมจะทำอันนั้นถาวร อันนั้นแคปไฟถาวรนะ ฟิงแมชชีน ทำไมมันตั้งไม่ได้วะ ที่ไม่พออีกโอ้ ช่างมัน ขอหน่อยนะ ที่น้อยเกินนะ ที่ขุด
เดี๋ยวแต่เอ็นจะกิน นี่ง่ายกว่านั้นเยอะเลย
เราต้องขุดหินดีกว่า โอเค ลองเอาไซเต้นแมชชีน ถ้าไม่ดีตรงไหนก็เสือไปด้วยนะอย่ามาว่ากัน ไปทำตรง
ทำให้ไหม
เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ มุมมองที่ถูก มุมมองไหนวะ ไม่ใช่มุมมองนี้ที่มุมมองนี่ครับ
มุมมองไหนที่ถูกหมดเลย
บ้านอยู่ตรงริมๆตรงนี้เป็น มอนนี่ก็จะไม่มานะครับเพราะมัน ไม่มีตอนกลางคืนไอ้พวก ซอมบี้เด้งดึงอะไรพวกนั้นนะ มันก็ สถานบกสถานน้ำจริงๆ โอ้ยสวย สวยชะมัดเลย ไม่น่าของมาเยอะเลยตู พังจนได้ พังจนได้โถ่ เฮ้ยนี่ เอ้ยตรงนี้ครับ สร้างไว้ตรงนี้ ตรงนี้คือบ้านของพวกเรา อันนี้เพิ่งทำแล้วกันนะ ที่นอนครับไงนะ ไม้สามอัน ทำกระเป๋าก่อนแล้วกันนะ กระเป๋าโอเค โอเคกระเป๋า ตอนนี้ก็ต้องโดของพวกนี้ไปก่อนนะครับ
ตัดไม้
ตัดไม้ขวา จะเย็นไรไม่เป็นไรครับมันก็เช้าอย่างนี้เลยครับ เราเสือ มันจะค้าง เก็บ โอเคครับ โอเคนะ โอเค อะไรเนี่ย หินนี้สองทองนี้สองอันนี้ครับได้อีกเดาไปทำไมตั้งหลาย อันนี้คือ อ๋อ ที่นอนเขาไงวะ อันนี้มันที่จับนี่มา
ไม่นอนหลับ
ดังนั้นเราก็มาทำกล่อง ยังไม่ต้องทำดีกว่า
เห็นไหม
นะครับ โอ้โอ้ โอ้ โอ้เปลี่ยนวันนะมันก็จะเป็นแบบนี้นะ ไม่มีวันมืด ทำอะไรได้ตามสบายเลย ก็เสร็จแล้วบ้านเรา แล้วก็ปักต้นไม้นะ ปักตรงไหนก็ได้ตามที่ชอบ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องคราฟ ไม้สาม ไม้หมดพอดีเลย แล้วก็คราฟกล่อง กล่องนี้วางไว้ตรงนี้ เรียบร้อยกล่อง หาต้นไม้ตัดกันนะคะ ที่ขุดเราพังไปแล้วนะ ตัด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 ยัลในกาบัลในในก็ยัลในในบัลใน ยัลในในก็ มีแต่อันจะหมดอายุ โอ้ยท้อง อุ๊บเอออุ๊บเออ อา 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 ถ้างั้นวันนี้ก็ต้อง ขอ จบเพียงเท่านี้ดึบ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  สวีดัสสวัสดีด้วยนะสวีสวีสวีดัสสวัสดีค่ะ